สวัสดีครับ Touring Together นะครับ วันนี้เราไม่ได้มีทริปที่จะเดินทางไปไหนนะครับผม เนื่องจาก สถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันก็คือรุนแรงมากๆในระลอกที่สามนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไม่ได้มีทริปไปไหนครับ ก็ออกมาขี่รถเล่นหน่อย เพราะว่า ไม่ค่อยได้ขี่เลยครับ หลังๆมาขี่ได้ ล่าสุดที่ขี่ก็ สอง สองอาทิตย์ได้ละ นอกจากที่ขี่ออกไปเซเว่นใกล้ๆบ้านนะครับ ก็แค่นั้นเองไม่ได้ขี่ไปไหนเลย ก็เลยจะถือโอกาสเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ กับการใช้งาน เจ้า Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์ XT คันนี้นะครับ กับระยะทางที่ใช้มาก็ร่วมๆ สี่หมื่นสองพัน กิโลครับ ใกล้แล้วฮะ เหลือประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆก็จะ สี่หมื่นสองพัน กับระยะเวลาในการใช้งานก็ประมาณ สาม ปีนะครับ ก็ มาพูดถึงตัวรถกันก่อนแล้วกันนะครับผมก็เจ้าตัว V-Strom หกห้าศูนย์ คันนี้นะครับ ก็ มิติตัวรถ เป็นรถที่ช่วงยาว ระยะใต้ ฐานล้อ ground clearance นะฮะ จะต่ำ แต่ว่าตัวช่วงลำตัวจะยาว แล้วก็ส่วนตัวหน้าจอเรือนไมล์ การใช้งานต่างๆ เป็นรถที่ ไม่ได้ให้เทคโนโลยีอะไรมาเยอะเหมือน เหมือนค่ายอื่นๆนะครับ ไม่ได้มีแบบลูกเล่นอะไรมากมาย แต่ว่าสิ่งที่เขาให้มากับเจ้ารถตัวรถเนี่ยใช้งานได้จริงครับ ไม่ว่าจะเป็น บอกเวลา บอกอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน บอกระยะ ทาง ที่วิ่งได้ ในน้ำมันที่เรามีอยู่ในถังเนี่ย เราวิ่งได้เท่าไหร่ มันก็จะบอกได้ แล้วก็ บอกอุณหภูมิของ อากาศภายนอก อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็น เป็นเบสิกพื้นฐาน แล้วก็ได้ใช้งานได้จริงทุกอย่าง แล้วก็จะมีประกับทางด้านซ้ายก็จะมีตัวควบคุมเป็นตัวรีโมทนะครับ ไว้เอาไว้ปรับเลื่อนหน้าจอ แล้วก็เอาไว้ ใช้สำหรับการเซตค่าต่างๆ รวมถึงการ ปิดเปิดระบบ traction control นะฮะ ซึ่งในตัวเจ้า Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์ โฉมนี้นะฮะ ได้ให้ traction control มาสองระดับ ก็คือมีตำแหน่ง off มีตำแหน่ง ที่หนึ่งก็คือเปิดใช้งานในระดับที่หนึ่งแล้วก็ระดับที่สอง ก็มี อยู่สองระดับครับเป็น off ระดับหนึ่งระดับสองครับผม ก็ใช้งานง่ายครับไม่ยุ่งยากอะไร ในส่วนของตัว ล้อที่ใช้ก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะฮะซี่ลวด แบบ tubeless นะครับไม่มียางในซึ่งเป็นตัว เอ็กซ์ ที นะฮะตัวนี้เป็น เอ็กซ์ ที ก็คือมันจะมีทั้งล้อแม็กแล้วก็ตัวล้อซี่ลวดซึ่งผมเลือกใช้เป็น เอ็กซ์ ที ล้อหน้าก็จะมีขนาด สิบเก้า ครับแล้วก็ล้อหลังขนาด สิบเจ็ด ในส่วนของการ ขับขี่นะครับ feeling ในการขับขี่จากที่ใช้มา ต้องขอบอกก่อนเลยว่า เป็นรถที่มีอัตราเร่งที่เอ่อจะบอกว่าไงเดีย มีอัตราการเร่งที่ดีผมให้ระดับดีเลยดีดีมากสำหรับตัวผมนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัว มีแรง torque ที่นุ่มนวล ไม่กระโชกโฮกฮากนะครับ แต่ก็ สามารถเรียกรอบมาได้ตลอดเวลาสามารถ แซงเกียร์ไหนก็ได้ อยู่เกียร์สามก็สามารถแซงรถได้เกียร์สี่ก็แซงได้เกียร์ห้าก็เรียกรอบมาได้ ถือว่าเพียงพอเหลือเฟือต่อการใช้งานทั้งออกทริปแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอน แล้วก็ในส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยใช้ เจ้า V-Strom หกห้าศูนย์คันนี้ ในการไปทำงานด้วยใช้ในชีวิตประจำวันผ่านเส้นทางที่ มี การจราจรที่หนาแน่นแต่ละวันก็สามารถที่จะ มุด ซอกแซกได้ ประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ ไม่ใช่ว่าจะไปซอกเล็กๆก็ ก็จะลำบากหน่อยแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับเพราะว่าช่วงรถจะยาว ถ้าถ้าเราคุ้นชินหรือว่าทำความรู้จักกับรถแล้วก็จะสามารถที่จะมุดซอกแซกอะไรได้สบายๆส่วน ปัญหาที่พบ ผมไม่เคยเจอปัญหาที่พบนะครับกับเจ้าตัวนี้ ไม่เคยเจอ ตั้งแต่ใช้งานมาไม่เคยเจอปัญหาเลยกับเจ้า Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์ XT คันนี้นะ อ่าแต่มีจุดข้อสังเกตนะครับจุดข้อสังเกตของเจ้าตัว Vstrom หกห้าศูนย์ XT คันนี้ก็คือด้วยเรื่องของลักษณะท่านั่งท่านั่งสำหรับตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ จะมีปัญหาในการนั่งไกลๆก็คือเพราะว่าตัวผมสูงแล้วก็ขาจะต้อง งอออกมา ต้องเอื้อมขาออกไปข้างหน้าหลังครับตรงพักเท้าซึ่ง มันทำให้ขามันไม่ได้ยืด เลยทำให้มีแอบเมื่อยๆบ้างนิดนึงในในในการเดินทางไกลนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับ การ เดินทางไกล มากขนาดนั้นนะฮะก็สามารถขี่ได้สบายๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การยืนขี่ ยืนขี่นี่ ผมไม่ชอบเลยเพราะว่าด้วยด้วยตัวส่วนตัวผมแล้วผมสูงใช่ไหมเวลายืนเนี่ย ผมจะยืนแล้วผมต้อง ต้องย่อลงเนี่ยอย่างผมยืนเนี่ยผมยืนเนี่ยผมไม่สามารถยืนแบบ หลังตรงๆได้เพราะเพราะว่าแฮนด์มัน โน้มมาหาตัว มันจะยืนแบบไม่สง่าไม่ยืนไม่ตรงแขนไม่สบายเหมือนพวก จี เอส นะฮะ จะไม่เหมือน แต่ก็ ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอุปสรรคอะไรครับก็สามารถเดินทางไกลได้สบายๆนะครับในการเดินทาง เจ็ดแปดร้อยโลนี่ต่อวันนี่สบายๆแต่ก็มีเมื่อยบ้างตามธรรมดาครับมันต้องมีเมื่อยบ้างในการขี่มอเตอร์ไซค์ก็อาศัยในการพักบ่อยๆเอาแล้วกัน ก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือ ในตัวของแหลกหลัง แหลกหลังของเจ้า Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์คันนี้เนี่ย เขาจะติดรถมาให้สเปคของแหลกหลังของเจ้า Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์เนี่ยสเปคคือ รับได้สิบกิโล สิบกิโลกรัมนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผม ใช้ปี๊บอลูมิเนียมเป็นกล่องหลังนะฮะสำหรับใส่สัมภาระต่างๆเลือกใช้เป็นปี๊บอลูมิเนียม ซึ่งผมใช้ปี๊บอลูมิเนียมของโลโบนะฮะตัวปี๊บเนี่ย ปี๊บน้ำหนักห้ากิโลปี๊บเปล่าๆนะฮะพอเราใส่น้ำหนักไปมากขึ้น มันมีเกินอยู่แล้วครับสิบโล สิ่งที่ตามมาก็คือ ช่วงแรกๆอ่ะ ตัวปี๊บเขาก็ไม่ได้มีตัว เขาเรียกว่าตัวเหล็ก ค้ำตัวแหลกนะฮะ ซึ่งไม่ได้มีมาให้สิ่งที่ตามมาก็คือเวลาเราบรรทุกของหนัก น็อต ที่ยึดกับแหลกกับตัวรถเนี่ยน็อตจะขาด แรกๆมานี่ ผมเคยน็อตขาดไปรอบหนึ่ง ก่อนที่จะใส่ตัวเหล็กค้ำแหลกนะฮะ มันจะเป็นตัวชุดเหล็กเอาไว้ค้ำแหลก เพื่อให้น้ำหนัก ถ่ายเท ไปที่จุดอื่นนะครับโดยใช้ตัวเหล็กค้ำยันซึ่งทางโลโบได้ทำการผลิตสร้างขึ้นมาภายหลังก็ได้ส่งมาให้ ลูกค้าโลโบใช้นะครับ ก็คือแก้ ตอบโจทย์ตรงนั้นได้ได้เลยฮะก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอปัญหาอีกเลย ก็หลังจากที่ใช้ เจ้า Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที คันนี้นะครับโดยรวมนะครับ สำหรับผมแล้วถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็ส่วนตัวแล้วผมพอใจมากๆพอใจที่ได้ได้ใช้มันในการออกทริปใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆซึ่งไม่เคยเจอปัญหาเลย ในตัวเครื่องยนต์ ก็คือเจอก็แค่อย่างที่บอกไปก็คือเรื่องแหลก ที่น็อตขาดนะฮะก็เจอปัญหาเท่านี้แล้วก็โดยรวมก็คือเป็นรถที่ ใช้ในการเดินทางไกลได้ดี มี ระบบช่วงล่างที่ดี มีระบบเบรก ที่ค่อนข้างดีใช้งานได้ครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์สไตล์ Adventure Touring นะครับในคลาส Middle Class สำหรับในการเดินทางไกลใช้ในการออกทริปต่างๆ จะไปใกล้ไปไกลแค่ไหน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในตัวหนึ่งนะครับ กับเจ้า Suzuki V-Strom หกห้าศูนย์ XT คันนี้นะครับ ขึ้นเขา ต่างๆ นานาตอบโจทย์หมดทุกอย่าง ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกคนนะครับที่ ได้เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับผมวันนี้สวัสดีครับ